ขึ้นมานั่งบนนี้มานั่งบนนี้ มันเป็นอะไร มีปัญหาอะไร ฮะพี่ภูหิวหรือว่าพี่ภูเป็นอะไร หิวเหรอ หิวไหม ฮะให้ทำอะไรล่ะให้ให้ทำอะไร ให้ทำอะไร นั่นแหละนั่งตรงนั้นแหละเออนั่นแน่ดีเยี่ยมเลย หล่อมากเลยพี่ภูหล่อมากเลยครับดูสิครับพี่ภูมานั่งกับยายแมวแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ภูมานั่งกับยายแมวแล้วดูที่ห้อยขาด้วยพี่ภูนั่งห้อยขาด้วยครับ ภูรูปหล่อมากครับ นอนเลยนะอนุญาตให้นอนเลยนะนี่คือพี่ภูครับ ผมชื่อชมพูครับ ผมมากับพับพึง พับพึงอยู่ไหนไม่รู้แต่พี่ภูชอบยายแมวมากครับผม พี่ภูมาเยี่ยมยายแมวแล้วก็มาคุยกัน นอนดีกว่านะครับ พี่ภูอยากนอนแล้วเมื่อกี้ถามว่าหิวไหมพี่ภูไม่พูด พี่ภูนอนแล้วครับน่ารักมากๆเลย บ๊ายบายนะครับเจอกับพี่ภูกับยายแมวใหม่นะครับพี่ภูนอนแล้ว ห้อยขาด้วยครับผม <laughs> มาบ่นอยู่เมื่อกี้ว่าถามว่าหิวไหมไม่ตอบเสร็จแล้วขึ้นเก้าอี้นอนเลย <laughs> ชายภูเอ้ยชายภู ชายภูเด็กดีครับอยากถ่ายวิดีโอก็ไม่บอกเนาะใช่ไหมดูห้อยขาดูห้อยขาพี่ภูอยากถ่ายวิดีโอก็ไม่บอกยายแมวเนาะ น่ารักพี่ภูน่ารักมากครับ